สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะเอา นำเหรียญ เสมานะครับ ครบรอบ ครบ เอ่อน่าจะสี่รอบ หกรอบนะครับนี่ครบหกรอบปีสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนะฮะ ของรัชกาลที่เก้านะครับ คือพิธีนี้จะบอกไว้ว่าเป็นพิธีในการปลุกเสกเนี่ยพระเกจิอาจารย์ ที่เริ่มปลุกเสกนี่หลายท่านมาครับ โดยเฉพาะเจ้าพิธีใหญ่ก็คือท่านพระสังฆราชนะฮะ พระญาณสังวรนะครับเป็นเจ้าพิธี นะครับ แล้วก็เชิญเกจิอาจารย์ ที่ดังๆนะฮะในยุคนั้นปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญเสมานะฮะ ปีสองห้าสี่สอง สร้างในวาระ ครบ หกรอบนะฮะหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะ สวยๆ ก็หายากนะครับ ใครมีก็ควรเก็บนะครับ ใครมีก็ควรเก็บ พิธีดีมากพิธีใหญ่นะครับพิธีดี นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่เก้านะครับ ท่านมี สร้างคุณาปการให้กับประเทศชาติเราอย่างมหาศาลหาราชการเทียบองค์ไหนก็ ก็ถือว่าท่านสุดยอดแล้วครับท่านเป็นเป็น ตั้งแต่ผมเกิดมาก็ อยู่ในใต้พระบรม โพธิสมภารของท่าน เขาเห็นท่าน เสด็จเหนือใต้อีสานเสด็จทุกที่ นะฮะ เพื่อ ความอยู่ดีกินดี ของประชาชนของท่านโดยแท้จริง นะครับ ผมนี่คิดตลอดเลยนะฮะ ว่าเอ๊ะทำไมพวก ข้าราชการชั้นสูง นะฮะที่แบบไปเรียนทุนโน้นทุนนี้ นะจบด็อกเตอร์จากเมืองนอกจบดีๆแต่ทำไมแม่งไอ้หาสมองมันไม่มีอ่ะ ถึงต้อง พระเดชพระคุณท่านผมไอ้ไอ้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะต้องเสด็จแล้วก็ไปชี้ให้มันบอกเฮ้ยมึงต้องทำแบบนี้นะมึงโครงการนี้มึงต้อง แบบนี้ผมอยากจะรู้ว่าไอ้พวกที่มันไปเรียนมามันเอาสมองหรือเอาเรียนมาเพื่อเอามาโกง เรียนเอามาเพื่อมาคอร์รัปชันเรียนเอามาเพื่อเอายศเอาตำแหน่งแค่นั้นเหรอ เอาเงินเดือนสูงๆกินภาษีประชาชนไป ถูกไหม แล้วทำไมพระองค์ท่านจะต้องแบบโอ้โห เฮ้ยคุณพวกคุณต้องทำโครงการนี้นะทุกคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้นะประเทศชาติมันถึงจะเจริญประชาชนถึงจะอยู่ดีมีสุขประชาชนเขาจะได้มีความสุข แต่ไอ้พวกที่มันไปเรียนกันมาผมไม่เข้าใจจริงจบแม่งเรื่องรัฐมนตรีกี่โอ้โห จบใบปริญญาแม่งห้าใบสิบใบด็อกเตอร์โน้นด็อกเตอร์นี้ไอ้เหี้ยแม่ง นะขอด่าแม่งไม่มีประโยชน์เลยอะกินเงินเดือนกินภาษีเราไปเปล่าๆ พระองค์ท่านนะ เดิน แต่พวกมันนั่งในห้องแอร์สั่งงานแต่พระองค์ท่านเดิน ลงพื้นที่นี่คือลงพื้นที่ตัวจริงนอน พื้นที่ เห็นสภาพความเป็นอยู่ความยากจนความลำบากของคน แต่พวกไอ้ห่าพวกนี้แม่งนั่งอยู่ในตึกหอคอยสั่ง ฟังรายงาน นะกินเงินเดือนสูงๆ แต่ไม่ได้สร้างเหี้ยอะไรให้กับประเทศชาติเลย นี่ครับผมถึงบอกว่า พอไม่มีพระองค์ท่านพระองค์แล้วเนี่ย แล้วเราจะเป็นยังไงประเทศนี้ ท่านเหนื่อยนะครับท่านเดินเห็นไหมฮะ ท่านไปทุกที่ของประเทศท่านไปทุกหนแห่งที่เห็นความลำบากท่านอยากจะนะ อยากจะช่วยอยากจะให้คนไทยเรามีความสุข ถึงเหนื่อยท่านก็ต้องทำ เพื่อประชาชนของท่าน แต่วันนี้เราไม่มีท่านแล้วครับ แล้วก็ เก็บสิ่งดีๆที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านไว้ เก็บสิ่งดีๆ นะฮะ ที่เป็นตัวแทนของท่านไว้ ผมเก็บหลายรุ่นครับผมเก็บมีมีหลายแบบที่เขา แม้แต่เหรียญกระสาบผมเก็บของท่าน ธนบัตรทุกอย่างผมมีผมมีเก็บเยอะเลย ถ้าอะไรผมรู้สึกว่า วันหนึ่งเนี่ย ผมเคยไปเดินท่าพระจันทร์เมื่อหลายสิบปีก่อนช่วงน้ำท่วมปีห้าสิบสี่นะฮะ ผมเห็นเขากองกับพื้น เหรียญกระสาบรูปพระบรมฉายาลักษณ์รูป แล้วก็มีคนจีนหรือคนต่างชาติเนี่ย เขาก็มาค้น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 แล้วก็คุยในกองแล้วก็หยิบหยิบหยิบเก็บใส่กระเป๋าซื้อกันให้เพลินเลย พอดีช่วงนั้นเนี่ยผมไปพักที่โรงแรมแถวบุรพาผมก็มีเวลาผมก็ นะผมย้ายกลับเข้ามากรุงเทพมาเป็นผู้จัดการอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ขับรถผ่านเส้นนั้นมาแล้วผมก็ลงไปดูโอ้โหผม ผมเสียดายอ่ะเสียดาย นะครับเสียดายเหรียญต่างๆนะฮะตอนนี้ผมว่าก็คงออกไปอยู่นอกต่างประเทศกันเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลย เก็บสะสมพระบรมฉายาลักษณ์และก็รูปเหรียญกธนบัตรเก่ามาตั้งแต่ณวันนั้นมา สิบกว่าปี นะครับ มีปล่อยขายไปบ้างช่วงที่ลำบากก็มี นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมีโอกาสนะครับถ้าใครมีเงินมีพอมีทุน ได้เห็นของดีๆ เหรียญ ของท่านหรือว่ายุคที่ท่านทำมีการปลุกเสกดีๆมีมีหลายรุ่นครับมีหลายรุ่น นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ทำขึ้นมาในวาระครบเจ็ดรอบนะครับ ไม่หกรอบนะฮะเจ็ดสิบสองพรรษา โดยที่มี องค์สมพระสังฆราชนะครับพระญาณสังวรเป็น เป็นเจ้าพิธีนะฮะแล้วก็เชิญเกจิอาจารย์เนี่ย ดังๆที่เมืองไทยเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยมาปลุกเสกนะครับ แค่ดูพระองค์ท่านบางทีเราก็หยิบเหรียญขึ้นมาหยิบพระของท่านมาแล้วก็มีความสุขครับคิดถึงท่าน คิดถึงท่านครับ คิดถึงท่าน ท่านคือผู้ที่ให้จริงๆนะฮะ ท่านคือผู้ที่ให้แผ่นดินไทยเราจริงๆ ซึ่งพอ หมดยุคของท่านแล้ว คือพูดจริงๆนะ องค์อื่นเนี่ยผมก็ยังยังยังไม่ไม่ไม่ศรัทธาหรือว่าไม่ได้ค่อย ความเชื่อมั่นมากมายนะฮะ พอยุคที่ผมเกิดมาผมอยู่ยุคเกิดมาในยุคของท่าน เห็นท่าน พระราชดำเนินไปที่ต่างๆเสด็จไปที่ต่างๆท่านก็จะมีกล้องตัวหนึ่งห่อแผนที่นะ เดินแล้วก็ไอ้พวกริ้วล้อไอ้พวกไม่ใช่ริ้วล้อเขาเรียกว่าไอ้พวกที่แม่ง สมองไม่มีอะนะข้าราชการชั้นสูงอะ เดินตามหลังคอยฟังท่านบอกโน่นนี่นั่นผมที่ผมพูดมา ผมก็ไม่คิดเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันเรียนจบมานะกินเงินเดือนสูงๆแต่มันไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยมึงโครงการนี้ควรจะทำอย่างว่าไม่ต้องไปถึง ทำไมต้องไปถึงพระองค์ท่านนะ ถ้ามึงรักประเทศจริงถ้ามึงรักคนไทยจริงรักประชาชนจริง ทำไมต้องถึงพระองค์ท่านต้องเป็นคนไปชี้ไปบอกไปบอกว่าแนะนำนู่นนี่นั่นโครงการนะ ทำไมมึงไม่คิดก่อนนะมึงเรียนมาแล้วอ่ะมึงไปดูมึงงานต่างประเทศมึงเห็นประเทศที่เขาเจริญ รุ่งเรืองมาแล้ว นะแทนที่มึงจะกลับมาแล้วเอาความรู้กลับมาแล้วรีบทำรีบสั่งการ นะครับเงินเดือนก็สูง แต่ทำงานไม่หาผมดูแล้วแบบนะครับ ก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับฝาก คนที่ดู YouTube ช่องผมอยู่ก็ นะฮะ ไปเก็บเก็บนะครับ คืออย่า อย่าเราคิดแค่ตีราคากันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักไม่มีความหมายแต่อยู่ที่ใจเราครับมีท่านแล้วเอามาดูเก็บท่านไว้แล้วเอามาคิดถึงท่าน เอามาระลึกถึงพระคุณของท่าน นะครับที่ทำที่ท่านได้ทำให้กับประเทศนี้ นะฮะ ผมยุคเกิดมายุคทันท่าน นะครับ ผมเกิดในแผ่นดินที่ท่านปกครองผมมีความสุข นะครับ พอแผ่นดินใหม่ขึ้นมาผมไม่รู้ แต่ในยุคที่ท่านอยู่ผมมีความสุขผมเห็นประเทศไทยเรา เชิดหน้าชูตา มีความน่าภาคภูมิใจ นะครับ คน ผู้นำต่างประเทศ ยกย่องท่าน และทำไมคนไทยไม่ยกย่องท่านนะครับ ตักคิดข้อคิดดีๆนะฮะ ให้กับคน ไทยทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับขอบคุณครับ